ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีรักษาฝ้ากระจุดด่างดำด้วยว่านหางจระเข้นะคะ ที่บ้านจะปลูกว่านหางจระเข้ไว้ที่กระถางค่ะ มันก็จะต้นไม่ใหญ่นะคะแต่เป็นต้นเล็กๆ แต่มันก็โอเคเราสามารถมาใช้ได้นะคะ สมุนไพรประจำบ้านของเราเองค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะคะ ก็เราก็เอาว่านหางจระเข้ค่ะ ไปปอกเปลือกออกนะคะ เอาเหลือแต่ยางไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำก่อนนะคะ อย่าไปแช่น้ำสักให้ยางมันออกก่อนแล้วเราค่อยไปปอกเปลือก ค่อยมาทาหน้านะคะ เดี๋ยวไป เรานำว่านหางจระเข้ไปปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วเราจะมาทาหน้าทิ้งไว้ค่ะ อันนี้นะคะ คือเราใช้แบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปบดนะคะ อันนี้คือเราแบบจะทาแบบมันจะใช้จับอย่างนี้ทาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันนะคะ เราก็ไปล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้คือเราใช้ ว่านหางจระเข้เราสามารถทำได้หลายอย่างค่ะ ว่านหางจระเข้เราเอาไปบดแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็น แต่แม่แต๋มจะทำสูตรที่ว่า มัน เอาไปปอกเปลือกนะคะ ก็มาทาทาหน้าเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แบบเราทาทิ้งไว้เลยค่ะ เราสามารถทำได้เลยแบบนี้นะคะ อีกสูตรก็คือเราเอาไปบดไปแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แต่สูตรนี้แม่แต๋มคือทำแบบง่ายๆ อันนี้คือเราสามารถทาก่อนนอนได้ค่ะ แบบเลยโดยโดยเราไม่ต้องล้างออกนะคะ ทาทิ้งไว้ สามารถทำได้ทุกวันค่ะ เช้าเย็นทำได้ค่ะ อันนี้ก็คือง่ายๆสุดนะคะ เราใช้แบบ ใช้แบบปอกเปลือกอย่างนั้นเลย ปอกเปลือกแล้วก็เอามาทาแบบ ได้สบายเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทาทิ้งไว้ ทำก่อนนอนตอนเช้า ถ้าเกิดคนมีเวลาก็ทำตอนเช้าได้ค่ะ แต่ทำก่อนนอนก็จะโอเคนะคะ ทำแล้วเราก็นอนเลย ตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะแบบ จะตึง จะทำให้หน้าเราใสค่ะ ทำไปเรื่อยๆหน้าเราจะใส ใสจางขึ้นค่ะ จากเมื่อจากเมื่อก่อนนะคะ หน้าแม่แต๋มคือแบบ เห็นใน อันนั้นไหมคะ ตรงหน้าปกอะค่ะ หน้าเป็นอย่างนั้นเลยแบบหน้าพังแบบตกใจมากเลย ตอนนี้ฝ้าก็ยังมีอยู่นะคะ แต่มันก็จะจางลงเยอะค่ะ จากเมื่อก่อนแบบ คือกุ้มใจมาก พอเราเห็นหน้าเราแบบ เราเห็นหน้าของเรา แบบพังขนาดนั้นจากที่เราไม่เคยเป็นใช่ไหมคะพอเราหน้าเรามาพังมันก็ตกใจอะค่ะแล้วเราก็แบบอดทนทำเอาก็ทำมาเรื่อยๆนะคะเห็นผลเลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทำตามมาค่ะได้ผลจริงนะคะประสบการณ์จริงค่ะ ไม่ได้หลอกไม่ได้จกตานะคะ เพื่อนๆลองไปทดลองทำดูค่ะทาทิ้งไว้ค่ะ จะทาทิ้งไว้นะคะแม่แต่จะทาไว้ตอนกลางวันนะคะไม่ทาก่อนนอนอันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีค่ะแต่จริงๆแล้วเราสามารถทาไว้ก่อนนอนได้นะคะ ตื่นเช้ามาหน้าก็จะแบบ ชุ่มชื่นค่ะ เป็นไงบ้างคะสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำกันได้นะคะทำได้ทุกวันค่ะสูตรนี้แนะนำเลยเราทำทุกวันหน้าเราจะจางนะคะ ทำแค่วันสองวัน มันไม่หายนะคะเราต้องอดทนทำเป็นเดือนแล้วทำไปเรื่อยๆ ออกแดด อย่าลืมทาครีมกันแดดหรือว่าเราทาครีมพอเราพอกหน้าเสร็จนะคะเราต้องทาครีมทาครีมเสร็จปุ๊บสิ่งที่ห้ามลืมคือครีมกันแดดค่ะสิ่งสำคัญเลยค่ะเพราะเราออกแดดถึงเราจะไม่ออกแดดนะคะถึงแบบมันจะเป็นแค่แสงไฟ ก็ควรจะทาครีมกันแดดด้วยนะคะแค่แสงไฟก็สามารถทำให้หน้าเรา เป็นฝ้าจุดด่างดำได้ค่ะหน้าเราหมองคล้ำได้นะคะ ฝ้ามีหลายชนิดนะคะ ฝ้าเลือด ฝ้าแดดฝ้าลม ฝ้าฮอร์โมนเราเป็นฝ้าจุดไหนเรา เราไม่รู้ว่าเราจะรักษาแบบไหนคือเราใช้สมุนไพรอะค่ะสมุนสมุนไพรในในการรักษานะคะเราก็รักษาไปเรื่อยๆคือเราต้องทำให้ติดต่อกันนะคะทำแบบทำเป็นระยะให้ติดต่อกันแล้วเราจะเห็นผลค่ะหน้าเราจะใสขึ้นฝ้าเราจะจางลง ทาครีม ทาแป้งก็จะติดหน้าจะสวยค่ะจากเมื่อก่อนที่ว่าถ้าเกิดเราไม่เคยพอกหน้าไม่เคยทำเลยจะทาแป้งแบบ จะไม่เข้าหน้าเลยนะคะเพื่อนๆไปทดลองทำนะคะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะไว้ติดตามคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะ